สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในเกม Iruna Online นะครับผม ก็วันนี้ก็จะทำ skill ของนินจานะครับ วันนี้จะรับ quest เป็น เพลิงปีศาจนะครับเวล1ก็จะรับ quest ไปทำเลยนะครับ เราจะ warp ไปที่เมืองไมออสนะครับ จากนั้นก็เดินมาทางขวามือเลยนะครับผม ก็เปิด map มาก็จะมีโคลอนเปลวไฟอยู่นะครับ ก็ตีตัวนี้ไป50ตัวนะครับผม เป็น quest อยู่ใน quest เหมือนกันนะครับ มอนนกไฟที่อยู่ใกล้ๆก็เป็น quest เหมือนกันนะ แต่เป็นขยะ3นะครับผม หลังจากตีนกไฟเสร็จแล้วก็ เดินขึ้นไปต่อชั้นบอสเลยนะครับผม ถึงหน้าบอสแล้วนะครับผมก็ ลงไปตีบอสเลยนะครับ บอสตัวนี้ก็จะมีสถานะอยู่นิดหน่อยนะครับผมหมายถึงสถานะ stun นะครับ นินลงคนเดียวก็น่าจะไหวอยู่แต่ก็ระวังโดนเวลา stun โดน stun ทีนะครับ โอเคครับ เมื่อตีเสร็จแล้วก็วาร์ปไปที่ไมออสต่อเลยนะครับผม ก็เดินกลับมาทางเดิม ก็เดินไปทางอีกทางหนึ่งที่ไม่ใช่ทางบอสนะครับ บอสที่เราตีไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะไปทางมอนสามตาที่เอาไปเวลกันอยู่นะครับ ก็ จะเดินมาทางนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะไปขึ้นชั้น2เลยก็ได้นะครับ ชั้น2ก็มีมอนเยอะเหมือนกัน ตรงนี้ก็มอนก็เกิดไวเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องเดินตีบ่อยๆเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าชั้น2ก็น่าจะดีขึ้นหน่อยนะครับ ไม่ต้องเดินไกลมากนะครับ อยู่ใกล้ๆมันจะเกาะกลุ่มอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ แต่ก็จะเกิดช้านิดนึง นะครับผม ส่วน ตัวที่เราจะไป drop ตรงที่3ตานะครับ ก็ เป็นขยะ2นะครับผม หลังจากทำ quest เสร็จแล้วก็ไปมินาอุระเลยนะครับ ไปส่ง quest กันเลยนะครับผม โอเค หลังจากส่ง quest เสร็จนะครับ ผมจะ ลองไป test damage ดูนะครับ ก็ skill นี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะ ถ้าทำ skill นี้กันก็น่าจะ สบายแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบประมาณเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าถ้า ทำ skill ทันก็เดี๋ยวจะเอามาลงใหม่อีกรอบนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน